สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล สวัสดียามเย็นวันเสาร์ครับวันหยุด อันนี้มาดูนักศึกษาลาวนะครับพี่เกียงนะ เกียงเกียงไกรนะครับกำลังย่างไก่ไว้รับประทานพรุ่งนี้ โอ้มีเห็ดหอมด้วย เขาเรียกเห็ดอะไรนะ โอ้ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มแล้วครับอันนี้มาเพิ่งย่างไก่นะผมจะเข้านอนแล้ว
ฟาง
น้องเขามาย่างไก่ไว้รับประทานพรุ่งนี้ครับ บรรยากาศหลัง แคมป์งาน ครับ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มเป๊ะๆนะ ยังสว่างอยู่เลยครับ ย่างไก่ เพื่อใครเนี่ยนี่เพื่อจะคนนี่ ผู้เดียวบ่
3-4 คน
3-4 คน ย่างไก่ลอยนะโอ้ไม่ใช่ <laughs> ไก่ที่กิวบูธนะครับที่ผมไปถ่ายมาเมื่อตอนเมื่อเช้า
บ่ค่อยแซ่บคือไก่ลาดบ้านเฮาเนาะ
มันบ่แสบคือไก่บ้านเหรอแม่นเนาะ นี่ครับบรรยากาศ แคมป์งานนี่ก็ที่พัก ตากพงตากผ้าซักผ้าตากนะครับ ย่างไก่โอ้
มันแซ่บไก่บ้านเนาะข้างดู
บ่คือไก่บ้านเขาเนาะ
แม่น
เดี๋ยวพาไปชมสวนผักครับ สวนผักน้องเขาปลูกไว้นะ นี่ก็จะมีผักบุ้ง ผักบุ้งนะครับเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ต้มมาม่านั่นก็จะเป็นต้นพริก ต้นพริกเนาะ
แม่น
ยังบ่ใหญ่ยังบ่ออก ห้องพักครับหลังห้องก็เป็นห้องแอร์ทั้งหมดนะครับนี่
เอ๊ะหน้าบ้านก็มีเด้
ฮะ
หน้าบ้านก็มีเด้
หน้าบ้านก็มีบ่
นี่
หน้าบ้านก็มีเดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านด้วย หน้าห้องพักเดี๋ยวไปเยี่ยมชมด้วยเลยนะครับ นี่ก็ผักบุ้งครับ เกิดขึ้น โอ้สวนผักหน้าห้อง นี่ก็จะเป็นห้องพักนะบรรยากาศยามเย็นตอนนี้ 2 ทุ่มครับ โอ้น้ำไหลจดๆเลย เฮ้ยต้นพริกต้นพริก น้องเขามาปลูกไว้นะครับใบกะเพราต้นพริกมีครบเลย ตอนนี้น้องเขาหน้ากำลังจะเข้าห้องนอนหมดแล้วมั้ง ห้องแอร์นะครับ2 คนต่อห้อง2 คนต่อห้อง นั้นบ่าวเต้ยลาล่านะครับทำอะไรเอ่ย
ทำความสะอาดครับ
จะทำความสะอาดห้องเหรอ
พรุ่งนี้ครูจะมาเยี่ยม
ฮะ
พรุ่งนี้ครูจะมา
พรุ่งนี้ครูจะมาเยี่ยมอีกแล้วโอ้ถ่ายคลิปทำความสะอาดได้ป่ะนี่
นะ
ถ่ายคลิปทำความสะอาดได้ป่ะนี่
ได้ครับได้
น้องเขากำลังจะทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตน้องเขาถ่ายคลิปวิดีโอ เยี่ยมชมห้องน้ำห้องครัว นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ครูเขาก็จะมาตรวจเรื่อยๆนะครับโอ้กางเกงในใครอยู่ไหนเนี่ย ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำห้องครัวโอ้สว่างเลยครับ ดูวิถี อิสราเอล นี่ห้องซักผ้าโอ้ไม่สะอาดจังเลยวะ โอ้ยส่งให้เต็มเลยสะอาดประชัน ครับอันนี้ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องครัว ห้องครัวห้องครัว ห้องครัว ห้องครัว แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ